คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยเรื่องการทำน้ำเขียวนะฮะ มีสองประเด็นนะครับที่ มือใหม่สอบถามผมเข้ามาเยอะนะฮะถึงวิธีการทำน้ำเขียวต่างๆนะฮะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเข้าใจกันนะครับว่าน้ำเขียวนะฮะก็คือสาหร่ายคลอเรลล่านะครับสามารถนำมาเพาะเลี้ยงไรแดงได้นะครับสำหรับท่านที่ เริ่มทำนะครับเริ่มทำ น้ำเขียวเพื่อเพาะเลี้ยงไรแดงนะฮะสิ่งที่ท่านควรจะต้องรู้นะครับ ว่าอย่างแรกนะฮะเมื่อไหร่นะฮะเมื่อไหร่น้ำเขียวถึงจะใช้ได้นะฮะ เมื่อนะครับดูแล้วน้ำเขียวที่เพื่อนๆเห็นนะฮะมีความเป็นสีเขียว เขียวเข้มนะฮะเขียวสวยงามนะฮะ แล้วนะครับกลิ่น กลิ่นนะฮะกลิ่นแอมโมเนีย ไม่มีนะครับหรือ มีแต่เบาบางนะครับ เพื่อนๆนะฮะสามารถนำไปเพาะเลี้ยงไรแดงได้แล้วนะครับสามารถนำไปขยายเพาะเลี้ยงไรแดงได้นะครับ คำถามที่ถามผมมาเยอะนะครับว่าน้ำเขียวใช้ได้เมื่อไหร่นะฮะวันนี้ผมก็มาอธิบายให้ฟังแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามนะฮะ อีกหนึ่งคำถามที่ถามผมกันมาเยอะมากนะครับ ว่าน้ำเขียวมีอายุนานขนาดไหนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับน้ำเขียวหรือสลายคอเลล่านะฮะมีอายุปกติเมื่อเมื่อเราทำครั้งครั้งหนึ่งนะฮะมันก็อยู่ของมันได้ประมาณนะฮะสองอาทิตย์นะครับโดยการที่เรา หมั่นคนทุกๆวันอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะมีอายุอยู่สองอาทิตย์ และถ้าใครต้องการเก็บเก็บไว้นะครับต้องการเก็บวิธีการเก็บน้ำเขียวนะฮะที่ถูกต้องแล้วก็ได้อายุนานที่สุดนะฮะนั่นก็คือการนำไปใส่ขวดนะฮะใส่ขวดพลาสติก แล้วเรานำไปแช่ในห้องแช่ธรรมดานะครับเก็บแบบนี้จะอยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะฮะเวลานำออกมาใช้ก็ให้รินน้ำใสๆออกไปแล้วก็เอาแต่ไอ้สาหร่ายคลอเรลล่าที่เป็นสีเขียวมาทำเป็นหัวเชื้อได้นะครับ ในส่วนนี้นะครับสำหรับเคล็ดลับโดยทั่วไปใครก็ตามนะครับที่ทำน้ำเขียวหรือซื้อน้ำเขียวจากที่ไหนมาก็แล้วแต่นะครับแล้วเริ่มทำน้ำเขียวนะฮะผมก็จะอธิบายแบบนี้นะครับเมื่อนะครับเมื่อคุณทำน้ำเขียวแล้วหนึ่งกระมังนะครับณวันที่สี่หรือวันที่ห้าที่น้ำเขียวของคุณเริ่มใช้ได้นะครับหรือคุณต้องการเอาน้ำเขียวนั้นไปเพาะไรแดงนะครับ ให้คุณทำแบบนี้ครับให้คุณตักน้ำเขียวแบ่งออกมานะครับอย่างน้อยสามลิตรนะครับอย่างน้อยสามลิตร นะครับ สองถึงสาม ลิตรนะฮะ แล้วคุณนำมาผสมใหม่อีกหนึ่งกระมังทำแบบเดิมไว้นะครับทำแบบเดิมไว้แบบนี้ เมื่อคุณทำแบบนี้นะครับ คุณจะมีน้ำเขียวสองกระมังนะฮะโดยกระมังแรกให้คุณทำการเพาะไรแดงนะครับเพาะไรแดงลงไปเลยคือปล่อยไรแดงลงไปนั่นแหละครับ เพราะว่าเมื่อคุณปล่อยไรแดงลงไป หลังจากนี้สามวันนะครับสามวันไรแดงของคุณจะขยายนะครับไรแดงของคุณจะขยาย คุณก็จะมีไรแดงใช้นะครับแต่ทั้งนี้เมื่อสามวันผ่านไปนะครับ น้ำเขียวที่คุณทำไว้สีก็จะจางนะฮะสาหร่ายคลอเรลล่าก็จะโดนไรแดงนำไปกินจนหมดนะฮะ ทีนี้เมื่อคุณจะต่อยอดคุณจะต้องมีน้ำเขียวในกระมังต่อไปนะฮะพอวันที่สามวันที่สี่น้ำเขียวของคุณเริ่มจะเขียวใช้การได้นะครับคุณก็ตักนะฮะตักไรแดงจากกระมังแรกที่คุณทำไว้นะครับนำมาปล่อยในกระมัง ที่สองนะฮะโดยใช้วิธีเดิมคือก่อนปล่อยคุณก็ตักน้ำเขียวทิ้งไว้สามลิตรนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณก็ตักไรแดงทั้งหมดในกระมังแรกนะฮะแล้วก็เอาไรแดงมาปล่อยในกระมังที่สองหลังจากนั้นให้คุณเทกระมังแรกทิ้งไปเลยครับแล้วคุณก็ทำน้ำเขียวใหม่นะฮะใช้วิธีการทำวนแบบนี้นะครับวนไปเรื่อยๆนะฮะอาทิตย์หนึ่งทำสองครั้งนะฮะแบบนี้วนไปเรื่อยๆคุณจะมีไรแดงใช้ตลอดนะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมฮะติดใจสงสัยตรงไหนก็ ทักมาสอบถามที่เพจ Facebook บ้านปลากัดระยองนะครับ หรือนะฮะหรือ ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะฮะ ไลน์ ไอ ดี ไอ ที ระยองนะเป็นภาษาอังกฤษตัว I ตัว T R A Y O N G นะครับ และถ้าต้องการ Army Army หรือต้องการหัวเชื้อน้ำเขียวก็สั่งมาได้นะครับทั้งสองช่องทางนี้ เหมือนเดิมครับคลิปนี้ก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ